เปิดปากครั้งแรก ท็อป จนสาเหตุไม่มีรักเพราะเรื่องเซ็กย้อนปมข่าวสาวทำแม่เครียดเข้าโรงพยาบาลระส่ำทั้งครอบครัว จะไม่ให้เกิดขึ้นอีก ท็อป จรณ มา ห้องเชือด SS2 โดน อุ้ม ลัคนา และ นิวเคลียร์ หรรษา ยิงคำถาม เปิดมาก็เชือดเลยสองสาวพี่น้องยิงคำถามแซบชอบเอาดอ เจ้าตัวยอมรับก็มีสระว่ายน้ำสระรวมสระใหญ่ กลางคืน มองไม่ค่อยเห็น เราก็หลีกเลี่ยงตรงที่มีไฟ ต้องเคลื่อนที่เบาๆช้าๆถามว่ามีที่อื่นอีกไหมนอกจากสระว่ายน้ำ ระเบียง ส่วนเรื่องคุณแม่เคยเครียดจนเข้าโรงพยาบาลเพราะเรื่องผู้หญิง ท็อป จรณ ตอบว่า ตอนนั้นมีข่าวเพจลงอักษรย่อ คนมาเดาว่าเป็นแม่เรา กระทบจิตใจเขามากๆ เพื่อนเขาลูกน้องเขาจะคิดยังไง เราก็โทษตัวเองถ้าเราไม่ใช่ดาราแม่คงไอนอเป็นแบบนี้ ใช้เวลานานมาก ครั้งแรกที่ครอบครัวระส่ำเลย เดินเข้าบ้านเหมือนนี่ไม่ใช่บ้านเราพ่อก็เป็น น้องชายก็เป็น แม่ก็เป็น เรารู้สึกเสียใจ ตั้งแต่วันนั้นเราจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวเราอีกฮานุเอกมอท็อปเผยสถานะโสด คนคุยก็มีเข้ามา สเปคชอบคนสวย ขาวหมวย ถามว่าเสีย virgin ครั้งแรกเมื่อไหร่ ท็อปย้อนวัยรุ่น อายุ16ว่าที่ห้องเรียนในโรงเรียน ดูจากหนังโป๊ฝรั่ง แต่มันไม่ได้เพราะเจ็บ เราเจ็บ ไม่รู้เพราะอะไร มันก็สำเร็จแต่มันไม่มีความสุขตอนนี้ยังดุดันไม่เกรงใจ ใครอยู่ไหม ท็อปถึงกับหัวเราะ หน้าแดง เราดูหนังแล้วเห็นดุดัน รุนแรง ก็คิดว่าแบบนั้น ผู้หญิงจะชอบ เราแค่ผู้หญิง อยากให้มีความสุขด้วยกัน ไปศึกษาว่าต้องรุนแรงมีเท่าไหร่ใส่หมด ซึ่งเข้าใจผิดเพิ่งมารู้ทีหลังว่าขาไม่ได้ happy ส่วนความสัมพันธ์แบบ one night stand ท็อปบอกเลยว่าไม่ค่อย เพราะปัญหาของเราเวลามีอะไรแล้วเราเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบ เรื่องเชือดทำให้ชีวิตฉิบหายมาหลายรอบ จากดีๆเขาเปลี่ยนไป แสดงความเป็นเจ้าของ ประมาณนั้น ทั้งที่เรายังไม่รู้จักกันจริงๆเลยทำให้เกิดปัญหาไปจีบสาวไม่โดนตัวเขาเลย เขาไม่เข้าใจเรากำลังให้เกียรติเขาอยู่ ล่าสุดเชือดตัวในห้อง เช้าบ้าง กลางคืนบ้าง ท็อปบอกด้วยว่าไม่อยากมีลูก ไม่อยากแต่งงาน มีเมียได้ เราเคยเป็นคนที่อยากแต่งงาน อยากมีลูกมาก เราได้เห็นปัญหาเราไม่ได้โชคดีทางด้านนี้ สังคมสมัยนี้ก็เลี้ยงยาก ก็ปล่อยวางกับเรื่องนี้